วันนี้กลับมาช่อง Happy DIY อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ทำสไลม์ตัวนี้กันนะ เอ้ยไม่ใช่ สวัสดีค่ะ กลับมาช่อง Happy DIY อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาทำสกุชชี่อันนี้กันนะคะ เป็นสกุชชี่ที่เข้ามาใหม่ในเมืองไทยนะคะ ช่องเราจะเน้นทำสกุชชี่ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่ยังไม่นำมาเข้ามาขายในไทยนะคะ พอออกปั๊บถ้าน้องๆอยากเห็นสกุชชี่อะไรใหม่ๆ พี่ก็จะทำให้ดูนะคะ จะเอามาทำให้ดูก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกสกุชชี่น่ารักน่ารักเช่นตัวนี้นะคะ อันนี้พี่ก็ทำเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวจะแจกนะคะ ถ้าเกิดใครกดไลค์กดแชร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะแจกนะคะ แต่อันเนี้ยเรามาคุยกันก่อน อันนี้นะคะพี่ทำเสร็จแล้วดู slow ไหมคะ เห็นปะคะ slow slow มากๆเลยถูกปะคะ เนาะแต่พี่ก็จะสอนนะคะในคลิปนี้จะแบ่งเป็น2ตอนนะคะ ก็คือทำสกุชชี่ตัวนี้นะคะ เนี่ยที่มัน slow อย่างเงี้ยขึ้นไวมากเนาะ แต่ว่าน้องๆเคยสงสัยไหมไอ้ตรงที่โรยหน้าเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อให้เปลืองนะคะ ตัวนี้จะเหมือนกับที่โรยหน้าไอศครีมใช่ไหมคะ น้องๆก็สามารถทำเองได้นะคะ โดยที่ว่าไม่ต้องไปซื้อนะ ซึ่งคลิปเนี่ยพี่จะสอนเป็น2ตอนนะ แบ่งเป็นอันนี้1ตอนทำสกุชชี่ตัวนี้1ตอน และสกุชชี่และตัวทำตัวเนี้ย1ตอนนะคะ ตัวกากที่โรยๆอันนี้ค่ะทำง่ายๆนะคะ ภายในเวลาไม่ถึง5นาทีเนาะน้องๆก็ทำเองได้นะคะ แล้วก็ เร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรมอย่างที่บอกอาจจะมีแจกตัวนี้เนาะน่ารักไหมอันนี้ก็อยู่ที่เมืองนอกเนาะมันเข้ามาหรือยังไม่แน่ใจบางร้านเขาก็เอาเข้ามาขายแล้วนะคะ หลายคนถามว่าอ๋อพี่เรา พี่ไปเอาสกุชชี่พี่ซื้อสกุชชี่มาแกะแบบเหรอบอกไม่ใช่นะพี่ก็แกะมาจากรูปอะไรเงี้ยแล้วลองมาทำดูนะคะยังไงฝากน้องกดติดตามกด Subscribe ดูนะคะเราไปดูวิธีทำตัวนี้กันดีกว่าเนาะง่ายๆนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาช่อง Happy DIY อีกแล้วนะคะ น้องๆถามว่าหน้าที่โรยในช็อกโกแลต โรยในสกุชชี่นะคะ ที่เป็นรูปคิตตี้นะคะ ที่เป็นคล้ายๆโดนัทเป็นทรงคิตตี้นะคะทำยังไง หน้าที่ทำนะคะ ที่เอามาโรยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ใช้ดินเบาทำซึ่งดินเบาเนี่ยทำง่ายๆเลยใช้แป้งข้าวโพดนะคะ พี่เอกเอาอะไรถึงอันนี้นะคะแป้งข้าวโพดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ2ช้อน 3 4 นะคะ แล้วใส่กาวประมาณ6นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะจริงๆถ้าเกิดเราใช้ทำไว้ใช้นานนะคะก็คือต้องใช้เกลือนะคะใส่เกลือลงด้วยนะคะเพื่อที่จะยืดอายุการเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นสารกันบูดอะค่ะ น้ำข้าวโพดมันจะมีความละเอียดนะคะ กว่าและที่สำคัญส่วนมากก็ใช้ baby oil กันแต่วันนี้ไม่มีนะคะก็ใช้น้ำมันในครัวเรือนก็คือน้ำมันถั่วเหลืองนะคะทุกบ้านน่าจะมีอยู่นะคะ เพื่อที่จะนวดแป้งไม่ให้ติดนะคะ นี่นะคะ คน กาวยังน้อยไป เมื่อกี้เราใส่ไป2แล้วนะคะ ใช้กาวลาเทกเยอะเหมือนกัน กาวนะคะ กาวพี่น่าจะหมดแล้ว รอบนี้กาวน่าจะหมดแล้ว ซึ่งดินเบาตัวนี้ถ้าเกิดเราไปซื้อไดโซก็ได้นะคะแต่ราคามันจะแพงหน่อย4-5 บาทแต่ว่าน้องต่างจังหวัดเนี่ยจะหาซื้อยากหน่อยนะคะ ก็ง่ายๆทำเองก็ได้หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือมันเอามาสามารถแปลงเป็นซอสลากุซี่ได้นะคะซอสราดต่างๆอะค่ะที่เป็นพวกวิปปิ้งครีมเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่อันนี้เราทำเองนะคะ มีกาวเยอะไป มันจะเป็นวิปปิ้งครีมเราอย่างเงี้ย พี่ เอ ข้อนั้นที ข้อแป้งข้าวโพดถูก อยู่ในตู้ที่จะใส่นั่นแหละ คนนะคะ แต่มีความรู้สึกมันเหนียวไปมันจะกลายเป็นวิปปิ้งครีมนะคะก็ง่ายๆเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเอาแป้งข้าวโพดมาใส่เพิ่ม นะคะ น้ำมันที่ว่าใช้เนี่ย baby oil เนี่ยก็คือมันจะช่วยในการให้ไอ้เนี่ยค่ะมันไม่เกาะติดนะคะ เพื่อที่จะนวดได้นะคะ เห็น ไหม มีนะ ใส่แป้งข้าวโพดเพิ่มนะคะ แป้งข้าวโพดพวกนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ในแผนกเบเกอรี่ นะคะ คุณเลยค่ะ จึ๊บๆบางคนก็ใช้กาวน้ำใสก็แล้วแต่นะคะ ว่าอยากจะใช้แบบไหนนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันช่วยนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดนะ อันนี้ทำเยอะสามารถเก็บไว้ได้ไหมเก็บไว้ได้ค่ะให้ใส่เกลือนะได้เป็นเดือนแต่ถ้าไม่ใส่เกลือก็รีบเล่นให้หมดเลยนะคะ เพราะส่วนมากที่ขายเดี๋ยวเขาจะใส่สารกันบูดนะคะสารกันบูดก็ถ้า มันก็จะมีขายอยู่นะคะศึกษาพันธุ์ก็มีนะ ใส่น้ำมัน ไม่จำเป็นต้องเป็นบีบีออยนะถ้าหาไม่ได้ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ใช้ น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มน้ำมันปาล์มก็ได้นะคะแต่ หยดสีฟ้าลงไป แล้วทำเป็นวิปครีมล่ะทำได้ นะ เดี๋ยวจะสอนให้แต่ว่าขอทำสกุชี่ที่เป็นวิปครีมก่อน สีไม่นั่น มันอาจจะไม่ถึงกับเหมือนที่ผลิตมาจากโรงงานนะแต่ว่ากรณีที่หาไม่ได้อย่างเงี้ยหรือว่ามันราคาแพงให้เล่นแค่สนุกสนุกก็ทำเองดีกว่าเนาะ นะอันนี้สีฟ้า มือติดมากเขาบอกแต่ล้างออก มันไม่นั่น แสดงว่าต้องหยดเยอะกว่านี้ อันนี้เราทำสีฟ้านะคะ เอาละ เริ่มละ <laughs> เราก็ต้องทำเป็นเส้นถูกไหมเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆเป็นกะที่เรากินขนมอะค่ะ ของพวกโรยไอติมอะไรพวกเนี้ย ปะ กี่เป็นเส้น
เตรียมมาไหม
นะ เดี๋ยวทิ้งให้แห้งแล้วมาตัดนะคะตัดเป็นชิ้นชิ้นเพื่อไว้โรยในสกุชี่ของเราอะนะ มาเหมือนกินในนั่นหน้าบ้าน ข้าวเดี๋ยวลูกไม้ไป
คุณชาย ตัวไม่ยอมครับเนี่ย
เดี๋ยวลองมาตัดเนาะพอให้มันแห้งเนี่ยเราก็ใช้กรรไกรตัดนะ เดี๋ยวเราทำสีแดงกันต่อนะขอล้างมือแป๊บ พี่ไปได้ที่ไปล้างมือ แข็งได้ที่แล้วนะคะ ตัดได้ละทีนี้ เราก็ตัดมาเป็นคล้ายๆสายรุ้งที่โรยหน้าไอศครีมใช่ไหมคะแต่อันนี้เราเอาไปโรยสกุชี่เรานะคะก็ตัดออกมานะ คะ ก็เอามาใส่สกุชชี่ตามคลิปที่ทำไปนะคะซึ่งจะมีลิงก์อยู่ด้านใต้นี่นะ คะ โอเคไหมง่ายไหม เดี๋ยวจะสอนปั้นดินพวกนี้ค่ะ น้องๆก็ปั้นเองได้เช่นตุ้มหูใส่อย่างเงี้ยตุ้มหูเป็นรูปนู่นรูปนี่เนาะ ก็ตัด เอาไปโรยได้ละ แค่นี้ค่ะ โอเคเลย เนาะ ไปโรยหน้าได้เรียบร้อยเลยอย่างเงี้ย ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะพอตัดออกมามันก็จะแข็งๆเหมือนที่เขาขายนั่นแหละ เนาะแต่เขาอาจจะเส้นเล็กกว่าเราเพราะว่า เขาอาจจะเส้นเล็กกว่าเราอะนะคะ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้เราก็สามารถไปโรยสกุชชี่ของเราได้นะคะ ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ อีนี่เอาไว้ๆเส้นไหนนี่ ฉันทำให้เธอเลย